ค่ำวานนี้ที่บริเวณน้ำพุร้อนสันกำแพง อำเภอแม่ออน จังหวัดเชียงใหม่ พลเอกเฉลิมชัย สิทธิสาท องคมนตรี ในฐานะประธานอนุกรรมการบริหารจัดการกิจการน้ำพุร้อนสันกำแพง อำเภอแม่ออน ตามพระราชดำริ จังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานเปิดงาน วิจิตรแอทเชียงใหม่ สีสันแห่งเส้นแสง น้ำพุร้อนสันกำแพง ซึ่งกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.ร่วมกับจังหวัดเชียงใหม่จัดขึ้น ระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ถึง แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้แนวคิด Onsen at Sankampaeng The Glow of Nature สัมผัสมนต์เสน่ห์แห่งน้ำพุร้อนยามค่ำคืน ท่ามกลางแสงสีที่มีชีวิต เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชน เป็นการท่องเที่ยวทางเลือก ที่สามารถส่งเสริมด้านวัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อม ตลอดจนเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่อำเภอแม่ออน จังหวัดเชียงใหม่ ภายในงานมีการปรับเปลี่ยนบรรยากาศของน้ำพุร้อนสันกำแพง ด้วยการผสมผสานระหว่างความสวยงามของธรรมชาติ แสงสี และศิลปะดิจิทัลสมัยใหม่เข้าไว้ด้วยกัน ที่ช่วยสร้างความตื่นตาตื่นใจให้แก่ผู้ที่มาเที่ยวชม โดยมีกิจกรรมต่างๆ อาทิ การแสดงแสงสี การแสดงและดนตรี นิทรรศการน้ำพุร้อนสันกำแพง การออกบูธด้านการท่องเที่ยวเพื่อสุขภาพ และการจำหน่ายผลิตภัณฑ์สินค้าและอาหารของชุมชนด้วย